ก็มาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนา งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนั่นบ่เข่าพี่น้องบนนี่บ่เข่าเลยเนาะบ่มีจักโตเลย วิ่งหกกับบ่เข่า จับคู่กับบ่เข่าแล้วพี่น้องเด้อบนนี่คือหลุด แต่ว่าล่างนี่เลขวิ่งเข่าอยู่พี่น้องเลขวิ่งนี่เข่าอยู่ เพิ่นจับกับแปดศูนย์แปดสี่แปดห้าเลขมันออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องบ่เข่า แต่เลขวิ่งเข่าอยู่ได้อพี่น้องเลขวิ่งตัวเดียวเข่านี่ก็ถือว่าคักอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ งวดนี้มาซาเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเข้ากับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่า เลขวิ่งเพิ่นเข่าแท้บ่ เลข วิ่งตัวเดียวนี่เข่าเนี่ย เอามาเบิ่งกันมาตามกันพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทาง อืม เป็นอย่างทางนี้มันคือบอก อืม งวดหนึ่งมิถุนา มันยังคือว่า คือมั่วแต่ เซียนบ้านนา วิ่งบน วิ่งบนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนหนึ่ง เมื่อเบิงหวยสันเมื่อเบิงหวยสัญจรมันจะมาแบบใด เลขนั่นขั้นมาเบิ่นนี่ ขั้นเป่าขั้นเบิ่นนี่ ว่ามันจิรุดแทบทุกอาจารย์นะพี่น้องถ้าเลขเบิ่นนะ เพราะว่าหวยสัญจร เมื่อเบิ่งเลขสามตัว เลขสามตัวนี่ สี่ หนึ่ง เก้า เพิ่นให้มาชุดเดียวหางเดียวพี่น้อง เลขสามตัวนะ ชุดเดียวหางเดียวเลยแหละ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัว ส่วนเลขสองตัวว่าขี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เพิ่นให้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ให้ลวงให้หลายเด้ ตัวเพิ่นเน้น ตัวเพิ่นเน้นคือหนึ่งเก้า พี่น้องเฮากลับตัวนำเด้อเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้ เพิ่นเน้น นี่แหละตัวเพิ่นเน้น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับตัวนำ เลขบ่ได้หลายคู่หลายหาง วิ่งล่าง วิ่งล่างหาได้อพี่น้องได้อสายวิ่งสายแลนก็ได้ เหมือนมันนึงเลขวิ่งล่างนี่เข้าหาโอ้ยเข้าแปดเด้ บนหนึ่งล่างห้ามักบ่พี่น้อง มักบ่หาตรงเลขในใจบ่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ส่วนตัวเน้นนี่คือหาศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวคือกันบนกับกลับล่างกับกลับ ถ้าพี่น้องมักเลขกัน คู่ขีกก็คือหาศูนย์หาสองในเลขคู่ขีกเด้ ถ้ามักเลขขีกขีกนี่ก็คือหาเจ็ดนี่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ของเซียนมันหน้า หนึ่งมิถุนายนนี่บนวิ่งหนึ่งส่วนสามตัวเนี่ยเพิ่นให้ หางเดียว สี่หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเพิ่นเน้นหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่หนึ่งเก้า ส่วนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งหา จับคู่ก็คือห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดเพิ่นเน้นที่ห้าศูนย์ ถ้าพี่น้องมักเลขคู่ขีกก็คือห้าศูนย์กับห้าสอง ถ้ามักเลขขีกขีกนี่ก็คือห้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบนนี่ อันนี้คู่ขีกอันนี้ขีกขีกอันนี้ก็ขีกขีก พี่น้องมักเลขคู่หรือเลขขีกก็เรียกเอาพิจารณาเบิ่ง กันบ่มักก็ผ่านนะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้อง ขอบคุณเซียนมันน่าหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม